มะขามเทศหนึ่งในผลไม้ที่ต้อมไม่ค่อยอยากจะปลูกสักเท่าไหร่ แต่มีหลายคนชอบมากเลยนะ พี่ชายต้อมเนี่ยโคตรชอบเลย ถ้ามีให้กินก็ก็กินนะครับ แต่ให้ซื้อกินก็คงไม่ค่อยจะได้ซื้อกินเท่าไหร่ ถ้ายิ่งจะให้ปลูกขายด้วยแล้วเป็นตัวเลือกหลังๆเลย เพราะต้อมไม่ค่อยชอบผลไม้มีหนาม และอีกอย่างหนึ่งนะ กิ่งก้านโคตรเปราะเลย เวลาเข้าหน้าฝนทีเนี่ยล้มทับลงรถเป็นประจำ นี่ขนาดมีต้นเดียวนะ ปีนี้ก่อนเข้าฝนก็ลืมตัดแต่งมันซะอีก พายุเข้าฝนตกทีนึงก็กิ่งหักระเนระนาดไปหมดวันนี้เลยโค่นต้นซะเลย แต่ขนาดตัดจนเหลือแต่ตอนะ แป๊บๆก็ขึ้นมาเป็นกิ่งใหม่ออกลูกอีกแล้ว แล้วต้นก็ไม่ใช่เล็กๆนะ ไปเห็นเลื่อยโซ่รุ่น สี่สิบสอง วี ของ nakita ตัวเนี้ย แล้วต้องมีแบตอยู่พอดี ก็เลยสั่งมาลอง sample ให้ดูกันเลย ดูแล้วน่าจะคุ้มเนาะ เพราะว่ารอบบ้านต้อมเนี่ยมีทั้งมะม่วง มะขาม มะขามเทศ ต้นไม้ใหญ่ๆที่รอตัดแต่งอีกเยอะเลย ราคาหนึ่งแบงค์เทาหนึ่งแบงค์ม่วงมีทอนนะ พี่ๆท่านใดมีแบตของ nakita อยู่แล้วสบายเลยครับต้อมทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามต้อมด้วยไปแล้วสวัสดีครับผม